สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์นะครับ ว่าในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันจันทร์นั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ท่านใดนะครับ อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ และตอนนี้ที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงมีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นการที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ครับ 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการงานของคนเกิดวันจันทร์ การงานในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์นี้ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่การงานนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษครับไพ่1เหรียญไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นกำลังจะได้พบกับข่าวดีในเรื่องงาน บางคนจะได้รับข่าวดีที่รอคอยในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับหน้าที่การงานที่คุณนั้นทำอยู่ บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ได้ขึ้นเงินเดือน หรือว่าได้รับข่าวดีนะครับที่มีผลต่อการทำงานของคุณ บางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ หรือว่าการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน และบางโอกาสนั้นจะมาจากคนที่เคยร่วมงาน คนที่เคยห่างหายไปนาน จะกลับมานำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับไพ่6ถ้วยครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับข้อเสนอดีๆบางอย่างในเรื่องงานจากคนที่เคยร่วมงานด้วย แล้วกลับมาหยิบยื่นข้อเสนอดีๆ โอกาสดีๆในเรื่องงานให้กับคนเกิดวันจันทร์นั่นเอง ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะโดดเด่นเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับ การค้าขายเครื่องประดับ ค้าขายของสวยๆงามๆหรือว่าจะเป็นลักษณะของการขายสินค้าแบรนด์เนมนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ หรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้าน ต้องบอกว่านะครับ การงานของคุณในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้มีเกณฑ์จะโดดเด่นเป็นพิเศษครับ มีเกณฑ์ที่จะพบกับข่าวดีในเรื่องงานที่รอคอยนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลง และเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี บางคนมีเกณฑ์ได้จับโครงงานใหญ่ ได้จับโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าได้รับโอกาสดีๆ ในเรื่องงาน ใครที่เคยรอคอยโอกาสในเรื่องงาน หรือว่ารอคอยช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของตัวเองก็ต้องบอกว่า 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสของคนเกิดวันจันทร์ก็ว่าได้นะครับ ใครที่ตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ไปไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้น มีเกณฑ์ได้เดินทางไปติดต่องาน ยังต่างประเทศหรือว่าได้ติดต่องานกับชาวต่างชาติ มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ครับ ส่วนใครที่นะครับลุ้นในเรื่องของผลสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ลุ้นในเรื่องของผลการเรียนผลสอบนะครับ หรือว่าอยากจะไปสอบเรียนต่อยังต่างประเทศ ต้องบอกว่า 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ มีเกณฑ์ที่จะสอบติดสอบได้ มีเกณฑ์ที่จะพบกับข่าวดีที่รอคอยครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้นะครับ ถ้าเป็นคนที่รองานอยู่สมัครงานไว้ หางานอยู่ หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงาน สมัครงานเท่าไหร่ หางานเท่าไหร่ไม่ได้งานสักที 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ไพ่1เหรียญจะพูดถึงการได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ที่จะสมัครงานแล้วนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในการสมัครงานในการหางานนะครับสำหรับใครที่นะครับกำลังหางานอยู่ ส่วนใครที่ตั้งใจจะเปลี่ยนงาน มีเกณฑ์จะได้ไปเจองานที่ชอบ ได้ไปเจองานที่ใช่ ได้ไปเจองานที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิม สูงขึ้นกว่าเดิม มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันจันทร์ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้แหละครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ผ่านพ้นไปขอให้นะครับทั้งคนที่กำลังทำงานก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะครับส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษาต่างๆก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจอ่านหนังสือนะครับหรือว่าหาความรู้ใส่ตัวในรูปแบบต่างๆนะครับเพราะว่าโอกาสกำลังจะเป็นของพวกคุณแล้วนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายขอให้มุ่งมั่นและตั้งใจครับดวงชะตาการงานในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ครับ1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันจันทร์อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับและเรียกได้ว่าดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาไพ่3ถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องมือคล่องตัวไม่ติดขัดไม่ขัดสนนะครับไพ่ The Lover ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นเรียกได้ว่านะครับจะได้รับคำแนะนำดีๆในเรื่องเงินเงินทองทองจากผู้คนรอบข้างนะครับโดยเฉพาะใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีในเรื่องของภาระหนี้สินภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับเป็นหนี้เงินกู้ไม่ว่าจะเป็นหนี้นอกระบบเป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับหรือว่านะครับเป็นหนี้เงินผ่อนต่างๆในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้จะมีคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะครับเข้ามาให้คำแนะนำดีๆในเรื่องเงินกับคุณหรือว่าหยิบยื่นความช่วยเหลือบางอย่างให้บางคนมีเกณฑ์จะปลดหนี้ปลดสินบางส่วนได้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ก็ว่าได้ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์นี้เป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่จะนะครับหาเงินหรือว่าลงทุนทำอะไรร่วมกับคนรักนะครับถือได้ว่าดวงชะตาคนรักจะเสริมสร้างดวงการเงินของคุณนะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าคนเกิดวันจันทร์การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวคนค้าขายก็หมุนเงินได้คล่องตัวดีไม่มีติดขัดคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็เช่นเดียวกัน คนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพต่างๆ การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวนะครับ แต่มีสิ่งที่ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายไพ่3ถ้วยใบนี้แม้จะพูดถึงการเงินที่ดี การเงินที่คล่องตัวของคนเกิดวันจันทร์ก็ตามที แต่เป็นลักษณะของการเงินที่เรียกได้ว่าเมื่อเข้ากระเป๋าซ้ายก็มักจะย้ายออกกระเป๋าขวา คือมีเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะไหลออกหมด คนเกิดวันจันทร์จะมีปัญหาในเรื่องของการเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์นี้ เก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่ มีมากก็ใช้มาก มีน้อยก็ใช้หมด ไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บ มีเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะไหลออกหมด โดยเฉพาะมีเรื่องให้ใช้เงินเกี่ยวกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนในครอบครัวเป็นเหตุมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง ต้องบอกว่าดวงโชคลาภโดดเด่นนะครับไพ่3ถ้วยจะพูดถึงการเสี่ยงโชคแล้วมีเกณฑ์จะมีโชคลาภหรือว่าจะมีความโชคดีมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ก็ว่าได้ โดยเฉพาะคนที่บุญกุศลบุญบารมีถึงขนาดนะครับ ต้องบอกว่าก็จะมีเกณฑ์มีโชคลาภได้ครับคนเกิดวันจันทร์โชคลาภจะมาจากช่องทางไหน ต้องบอกว่าโชคลาภจะมาจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว หรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่คนรักนำพา มาให้นั่นเองนะครับ คนเกิดวันจันทร์ครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับ ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับ มีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับ คนเกิดวันจันทร์ครับเอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไป มาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่า1จนถึง10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์ 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ไพ่ดาบขึ้นมาทั้ง 3 ใบเลยนะครับไพ่ดาบเนี่ยจะเป็นตัวแทนของอุปสรรคของปัญหาทางความสัมพันธ์ หรือว่าบททดสอบบางอย่างที่คนเกิดวันจันทร์นั้นจะต้องเผชิญนะครับไล่กันตั้งแต่ไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบไพ่ราชินีแห่งดาบไพ่6ดาบครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์อาจจะต้องจับมือคนรักให้แน่นๆเตรียมรับมือกับสถานการณ์บางอย่างที่จะเข้ามาครับ คนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์กำลังจะต้องเผชิญกับบททดสอบบางอย่างนะครับโดยเฉพาะการที่มีครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเข้ามานะครับยุ่งเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นพี่สาวน้องสาวหรือว่าคนที่เป็นแม่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเข้ามานะครับแทรกแซงความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องจับมือกันให้แน่นๆนะครับแล้วก็พากันก้าวข้ามผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้นะครับคนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายในช่วง1จนถึง10กุมภาพันธ์นี้สถานการณ์อาจจะอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่คุณนั้นอาจจะทำอะไรได้ไม่มากนักเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ก็ต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปแล้วรอคอยจังหวะรอคอยเวลาที่เหมาะสมนะครับจะสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ครับ คนเกิดวันจันทร์ที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วต้องบอกว่า1จนถึง10กุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งการมีปัญหาการเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะการที่โดนแทรกแซงในความสัมพันธ์จากครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นเหตุนั่นเองไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นแม่คนที่เป็นพี่สาวคนที่เป็นน้องสาวมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับหรือว่าคนที่เป็นสุภาพสตรีในครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะครับต้องระวังให้ดีบางคนเข้ามาแล้วดีบางคนเข้ามาแล้ว ยุ่งวุ่นวายทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้ต้องระวังนะครับคนเกิดวันจันทร์ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการมีความขัดแย้งนะครับซึ่งเรื่องเล็กๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้หากไม่รีบเคลียร์กันนะครับในช่วง1จนถึง10กุมภาพันธ์นี้เรื่องไม่เป็นเรื่องจะกลายเป็นเรื่องได้และในช่วง1จนถึง10กุมภาพันธ์นี้คุณได้ไพ่6ดาบด้วยไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คุณนั้นอาจจะยังคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆได้ไม่ดีนักแม้ว่าสุดท้ายสถานการณ์ต่างๆนั้นจะผ่านพ้นไปได้แต่ก็ยังต้องใช้เวลาต้องรอคอยจังหวะที่เหมาะสมคุณถึงจะผ่านไปได้ยังไม่ใช่ในช่วงนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์หากเกิดปัญหาหากเกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกับคนรักในช่วง1จนถึง10กุมภาพันธ์นี้ต้องประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์นะครับส่วนคนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับคิดจะรักใครชอบใครนะครับมักจะ ลงเอยด้วยการเจอกับปัญหาเจอกับสถานการณ์ที่ผิดหวังหรือว่าสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดนั่นเอง บางคนก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ยังคงจะต้องรอคอยเวลารอคอยโอกาสที่เหมาะสมต่อไปก่อนนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับสำหรับตอนนี้นะครับที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงสามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันจันทร์นะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995